ชาติพันธุ์ม้งหรือชนเผ่าม้งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 ยาวนานมาแล้ว ประมาณ100 กว่าปีจนถึงปัจจุบัน เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีเริ่มหลั่งไหลเข้ามา แต่ด้วยปัจจัยหลายๆ อย่างทำให้ชาติพันธุ์ม้งบางส่วนนั้นยังด้อยการศึกษา แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคมากมายจนสำเร็จการศึกษาในระดับที่สูงแต่ด้วยความเหลื่อมล้ำที่ยังมีอยู่ในทุกสังคม ถึงแม้คนในชาติพันธุ์ม้งนั้นจะมีแบบอย่างที่ดีแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่มีโอกาสหรือช่องทางไหนที่สามารถนำพาชาติพันธุ์ม้งนั้นเข้าใกล้คำว่าการศึกษาและความเจริญ เมื่อ 12 มกราคม 2562 ทีมข่าวม้งนิวส์ได้ลงสัมภาษณ์ดร.ชาญวิทย์ เฟื่องฟูกิจการ ซึ่งเป็นผู้ผลักดันอยู่เบื้องหลังให้มีการลงสมัครสส.ในนามของชนเผ่าครั้งแรกเกี่ยวกับการตัดสินใจที่ลงมาเล่นการเมืองในนามของชาติพันธุ์ม้ง ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้จะมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดต่อกลุ่มชาติพันธุ์ม้งหรือพี่น้องม้งอย่างไร
เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่รัฐธรรมนูญ ฉบับปี 2560 ได้กำหนดเรื่องของความเท่าเทียมสิทธิ แล้วก็ อีกหลายอย่างนะฮะ ทำให้พวกเรา คิดว่ามีโอกาสที่จะเข้าสู่ทางการเมืองได้โดยเฉพาะวิธีการเลือกตั้งแล้วก็วิธีการ เลือกตั้งสสในระบบบัญชีรายชื่อและก็ระบบเขตทำให้พวกเรา สามารถที่จะเข้ามาสู่ทางการเมืองได้ ง่ายขึ้น ที่ พวกเราตัดสินใจไปลงพรรคประชาชาติเพราะว่าพรรคประชาชาติเป็นพรรคที่ให้ความสำคัญต่อพหุวัฒนธรรมที่จะสร้างสรรค์วัฒนธรรมให้มีความโดดเด่นในแต่ละวัฒนธรรมของแต่ละชนเผ่าชาติพันธุ์ และอีกประการหนึ่งก็คือนโยบายของพรรคสอดคล้องกับชีวิต ของพวกเราชนเผ่าพวกเราจึงตัดสินใจที่จะมาร่วมทำงานกับพรรคประชาชาติ
อย่างไรก็ตาม นี่ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในเมืองไทยที่เริ่มมีการลงเล่นการเมืองของกลุ่มชาติพันธุ์ม้ง อย่างไรก็ตาม นี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในเมืองไทยที่เริ่มมีการลงเล่นการเมืองของกลุ่มชาติพันธุ์ม้ง ซึ่งมีชาวม้งหลายๆคนอาจมีความคิดที่แตกต่างกันออกไป นายทศพลแซ่กือได้ให้สัมภาษณ์ว่าตนนั้นมองเห็นการลงเล่นการเมืองของพี่น้องม้งในครั้งนี้เป็นสองมุมมอง
ในฐานะที่ผมเรียนรัฐศาสตร์การปกครองมาเหมือนกัน ผมมองการเมืองออกเป็น2แบบก็คือ1ถ้า คนที่มีคุณธรรมเข้าไปมีส่วนร่วมพัฒนาถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับพี่น้องม้งเราแต่ว่า ถ้าเราได้คนที่ไม่มีคุณธรรมเข้าไปร่วมบริหารประเทศ อาจจะเขาเรียกว่าวิกฤตเป็นโอกาสหรือว่าโอกาสเป็นวิกฤตก็ได้เพราะว่าวิกฤตเป็นโอกาสก็คือจากที่เรา คุณภาพชีวิตแย่อาจจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นส่วนโอกาสที่เป็นวิกฤตก็คือเขาจะใช้ตำแหน่งทางการเมืองเข้าไปทำให้พี่น้องม้งเราดึงต่ำลงต่ำลงอีกทีหนึ่งอันนี้มันอยู่ที่ทัศนคติของแต่ละคนแต่ว่าสำหรับผมผมมองเป็นสองมุมมองก็คือเป็นได้ทั้งวิกฤตและเป็นได้ทั้งโอกาสสองอย่างครับผม
อีกด้านหนึ่ง นายโกวิท วนารื่นรมย์ ได้กล่าวว่า
มันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่า ในปัจจุบันของเราเผ่าม้งถ้าจะให้นักการเมืองแบบเป็นคนไทยโดยจริงเขาก็จะไม่เข้าถึงชีวิตจริงของเรา เพราะว่าคนม้งเราเขามีวัฒนธรรมและจารีตและความเชื่อเก่าๆอีกหลายๆอย่าง แต่การที่จะได้ชนเผ่าม้งของเราสสคนหนึ่งหรือว่าเป็นนักการเมืองคนหนึ่งไปดูแลเขาก็จะมีความคิดที่ ดีขึ้น เพราะว่าการพัฒนาคนเราอ่ะ ก็ได้ชนเผ่าม้งเพราะว่า คนไทยเขาอาจจะรู้แต่รู้ไม่จริง เพราะว่าม้งเราบางคนอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะมีความคิดแบบเก่ามาก ถ้าเราจะให้ เขามาเปลี่ยนแปลงเราคงไม่ได้ เราต้องให้คนของเรา เพราะเข้าใจเพราะเขาได้อยู่กับเรา อย่างนี้เป็นต้น
และนางมัทกนกสวรรณ ธนจรัสพงศ์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตนเองเห็นด้วยกับการที่มีตัวแทนชาวม้งไปลงสมัครเป็นสสในสภา นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
การที่ชนเผ่าเราลงไปเล่นการเมืองครั้งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เริ่มต้นที่ดี เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือเราไม่มีโอกาสไม่มีสนามใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาชุมชนของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะยากหน่อยนึง ถ้าสมมติว่าพวกเราร่วมใจร่วมแรงกัน เรามีสสเข้าไปทำงานในรัฐบาลสักคนสองคนเนี้ยมันก็จะเป็นเครื่องมือที่ว่าสื่อสารระหว่างชนของเรากับรัฐบาล หรือว่ามีข้อเสนอของประชาชนเราสามารถรู้ว่าเขามีความต้องการอะไรมั่งอะไรอย่างนี้ค่ะ เราสามารถที่มีตัวสื่อที่จะนำไปสู่ ในรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ
อย่างไรก็ตามชาวชาติพันธุ์ม้งก็มีประเพณีวัฒนธรรมที่หลากหลาย และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และทุกคนยังคงเชื่อมั่นว่าการตัดสินใจลงเล่นการเมืองในนามชาวชนเผ่าม้ง โดยสังกัดในพรรคประชาชาติ ซึ่งมีนโยบายพหุวัฒนธรรมที่สอดคล้องกับความต้องการที่จะพัฒนาชนเผ่าม้ง ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น และการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในอนาคตของชนเผ่าม้งอีกด้วย